นะครับนะเราอยู่ในเกม กวาง เมืองวิเศษนะนะกวางมหาภัย นี่เราก็ นี่เลยนะ ไอเทมที่กด ถูกปลดล็อกมาเนี่ยนี่ไอเทมนี้เลย นี่ ดิ แล้วก็จะไปเรื่อยๆเลยนะ ไป ไปทำอะไรดี ตอนนี้ กวนมือเหรอ ไปบ้าน ฟาบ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  ฟาบฟาบ อืมอืม นี่ที่อัตโนมัตินะ ตอนนี้ได้อัตโนมัติมาจากไหนนะ แล้วก็เราไต่รถดีกว่ารู้สึกว่ามันจะช้ามากเลย มันจะเสียเวลาต่อการทำมาหากินของเรา นี่เลยนะ โอ้มันลอยมันลอย นี่เป็นอาวุธนับนะอาวุธลอย เราไม่ได้ตั้งใจที่จะขึ้น เราตั้งใจมาต่อย ไปทางไหน เปิดกล่องให้เราแล้ว มาสองกล่องนี้จะได้กุญแจหรือเปล่า ได้กุญแจ สวยเลย สองมา เปิดมา วันนี้นะเป็นปืนนะ อืม ก็งานงานอ่ะ ไม่ได้เลยเลย โอ้โห ไอเทมจัดมา ยิงยิงยิง ไอเทมมา โอ้ โอ้กองทอง กองทอง กองทองกองทองโอ้ได้ระเบิดมา โอเค ไปเราไปตีบ้านตีเมืองกันเลยดีกว่า ไปหาตีเลยวะ นี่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  รู้แล้วทุกคนผมรู้แล้วผมรู้แล้ว มาตรงนี้เลยนี่นะข้ามรถมา ตรงนี้ ยิงเลย การโง่ ในเมื่อมัน เป็นบ้านที่ขวางเฮ้ย มาแล้วเหรอ ไอ้แคปมาแล้วนะมา ไหนวะมันอยู่ไหนมันมาตรงไหน มาตรงนี้เหรอ ตายตาย มีวางระเบิดใส่ด้วยวางระเบิดใส่ด้วย นี่ไงโอ้โอ้โอ้ โอ้โดนรถชนสุดแล้ว มาแล้ว โอเคบุกโฆษณานะ โอ้ย เดี๋ยวชนะแล้ว เปิดกล่องดีกว่า อะไรเนี่ยระเบิดแม่ไปได้ไปแล้วเอามาทำไม เปิดไปวู้ สวย เราเราไปเอาอาวุธดีกว่า อาวุธดีกว่า โคตรหล่อๆเลยไหม เอาเฮ้ย จุดเริ่มต้นของเรา ไปเราวิ่งไปดีกว่า ก็บินไปแล้วมันจะแบบเสียเวลา เฮ้ย อันนี้มันอาวุธหัวมังกร สุดพิเศษ มาเลย ว้าว ว้าว จวดไปเลย ไงเอาปืนไหม เอาปืนดีกว่า เอาใหม่เลย นี่เอาเราได้ปืนแล้วครับท่านผู้ชม อืม ของจากโลกอนาคต มันคือของจากโลกอนาคต ลองยิงดิ โอ้โหอะไร อะไรอะไร อะไรอะไร ลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอเคโอ้โหโคตรอืดเลย มีอาวุธสองเลยมีอาวุธสอง สองสองกว่า เราตาย
Your phone can get hacked easily, but how you can protect it? They can do it in